สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะชมเอา The Boom นะ ผงฟูนะ The Boom นะ มาให้เพื่อนๆดู ชมก็จะ ชงกินตอนเช้าทุกวันนะ ก็จะเริ่มจาก เอาแก้วมาวางแล้วก็เทน้ำลงไป ชมจะเทน้ำลงไปสักเกือบเต็มแก้วนะ น้ำที่ชมใส่นี่จะเกือบเต็มแก้ว ใส่ลงไปปุ๊บแล้วชมก็จะแกะ แกะเม็ดฟู่อะค่ะ บูมแม็ก บูมแม็ก ลงไปหนึ่งเม็ด ชมก็จะแกะเม็ดฟูลงไปหนึ่งเม็ดนะคะ จะแกะเม็ดฟูลงไปหนึ่งเม็ด หย่อนเข้าไปเลย ก็ปล่อยให้เขาเม็ดฟูเขาละลายนะ เดี๋ยวเราจะดูตอนที่เม็ดฟูละลายเสร็จแล้วนะว่าเป็นยังไง ละลายไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะ คือปล่อยให้เขาเดี๋ยวฟูขึ้นมาให้เขาละลายจนน้ำนิ่งเลยนะ น้ำใสนะ ให้เขาละลายจนน้ำใส แล้วเราก็ค่อยเอามาดื่ม ชมทำเนี่ย ชมทำตอนเช้าแบบนี้ทุกวันนะ เพื่อนๆจะเห็นว่าสภาพชมนี้ก็ยังชุดนอนอยู่เลยนะ ตื่นมาก็คือมา เอ๊ะ เดี๋ยวถ่ายคลิปดีกว่า ทำคลิปให้เพื่อนๆดูดีกว่าว่าเราใช้จริง แล้วก็ใช้กินทุกวันเนี่ยจนจะหมดแล้ว หมดไปหลายกล่องแล้วนะ ที่บ้านหมดไปหลายกล่องละ เขาก็จะฟูขึ้นมาแบบนี้ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาจะละลายไปหมดเลยนะ เดี๋ยวสักพักจะละลายหายไปหมดเลย แล้วเราก็ค่อยเอามากินนะ ตอนนี้เขาก็เริ่มละลายแล้วนะ ละลายเริ่มละลายดีแล้วนะ อืม เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะ เพื่อนๆสักพักหนึ่ง ปล่อยให้เขาละลายไปก่อน นี่ โอเค ละลาย เริ่มละลายแล้ว เริ่มละลาย เนี่ยก็รอกินอยู่แบบนี้ทุกวันแหละ เออ ปล่อย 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 ปล่อยให้เขาละลายไป แล้วก็รอกิน รอกิน รอกิน จริงๆก็รอ รอ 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 ใกล้แล้ว ใกล้หมดแล้ว อ่า ตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าเขาละลายใกล้จะหมดแล้วนะ ละลายใกล้จะหมดแล้ว นี่ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ชมใกล้จะได้กินแล้ว ชมก็รอแค่แป๊บเดียวแบบนี้แหละ หย่อนลงไปในน้ำแล้วก็รอ รอให้เขาละลายแล้วก็ค่อยเอาเข้ามากินนะ เอาเข้ามาดื่ม เอาเข้ามาดื่ม มาพูดผิด ตื่นเช้าไง ตื่นเช้าแล้วมาอัดคลิปก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆ นี่แบบนี้คือละลายดีแล้วนะ แบบนี้คือละลายดีแล้ว โอเค เดี๋ยวเราเอามาดื่มกัน นี่สภาพเพิ่งตื่นนอนนะ สภาพผมเพิ่งตื่นนอนนะยังชุดนอนอยู่เลย เดี๋ยวกิน รสชาติดีนะ ปกติแล้วผมจะกินตอนเช้าทุกวันนะ ตื่นมาฟาดเลย อืม กินตอนท้องว่างๆนี่แหละได้ผลดี หมดแล้ว ชมปักหมุดไว้ให้นะ ปักหมุดแล้ววางลิงก์ไว้ให้ใครสนใจ สั่งได้เลย